ครับ ไฟงามๆ ครับพี่น้อง พาชมครับพี่น้อง คิดว่าจะบ่นี่นะครับ คิดว่าจะบ่พ้อเพิ่นเปิดนะครับ ถือว่าโชคดีครับพี่น้อง ได้มาชมเพิ่นเปิด บรรยากาศข้างทุ่งนาครับพี่น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างทุ่งนา นี่ครับ นาข้าวแล้วครับพี่น้องนี่ ข้างหลังนี่ นะครับ เป็นนาข้าวเพิ่นครับพี่น้อง นาข้าวประเทศไต้หวัน ยื่นกล้องออกไปไกลบ่ได้พี่น้อง รถเพิ่นแล่นครับข้างถนนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะพาไปเบิ่งสะพานไฟครับพี่น้อง ไปชมสะพานไฟนี่ครับ ผมก็จะแล่นเส้นนี้ครับ ข้างนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าเพิ่นจะเปิดบ่เปิดไฟนะครับ แต่ปกตินี่เพิ่นจะเปิดอยู่วันหยุดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เดินทางไปนำกันครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าจะพ้อเพิ่นเปิดไฟบ่นะครับพี่น้อง ว่าจะงามส่ำใดครับ ครับ เดี๋ยวเดินทางไปลุ้นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง เดินทางไปนำกันครับ อีกบ่ไกลครับ อีกไม่ไกลก็ถึงแล้ว ประมาณไฟแดงหนึ่งครับพี่น้อง ข้างนี้ก็จะเป็นนาข้าวครับพี่น้อง บรรยากาศข้างทาง แต่ว่ายามคืนบ่เห็นหรอกครับ มืด แถวนี้จะเป็นนาข้าวนะครับ เป็นซอยที่ว่าอยู่นอกๆ จักหน่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ เห็นอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ น่าจะเปิดครับ เปิดอยู่ครับพี่น้อง รับรองว่าได้ชมแน่นอนครับ กะบ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้อง กะดึกจักหน่อย ยามคืนจังซี่แหละครับพี่น้อง เลิกงานกะดึก เฮ็ดงานอยู่ประเทศไต้หวัน ก็ต้องมาถ่ายตอนกลางคืนจังซี่แหละครับพี่น้อง ถ่ายยามเว็นก็บ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดงานครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็ไปแต่เช้านี่ครับ ค่อยไปครับพี่น้อง นะครับ ข้างๆ ก็จะเป็นนาข้าว ก็จะมีบ้านคนจักหน่อยนะครับ ก็มีสวนเกษตรเพิ่นนำนะครับ นำข้างทางนี่ นี่ครับ บ้านเพิ่น ทางนี้ก็นาข้าวนี่ครับ ถึงหม่องเลี้ยวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ เปิดครับพี่น้อง เปิดอยู่ แต่พี่น้องบ่น่าจะเห็นนะครับ แต่ผมแนมเบิ่งเห็นอยู่ครับพี่น้อง เปิดอยู่ นี่ครับ เพิ่นก็จะพาลูกพาครอบครัวนะครับ มาเบิ่งมาเที่ยวกันครับพี่น้องนี่ ต้องรอข้ามนะครับพี่น้อง รอข้ามถนน นี่ถึงแล้วสะพานไฟครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางด่วน เดี๋ยวผมมาหลบฝนนะครับ เมื่อทางด่วนที่มาหลบฝนพอดีผมเลยเห็นทางมาครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสะพานทางขึ้น เพิ่นก็จะพาครอบครัวพานั่นมาเที่ยวกันครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อนครับ หาที่จอดรถก่อน มืดจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องถึงแล้วครับทางขึ้นครับพี่น้องทางขึ้นนะครับ เพิ่นก็จะเอาเหล็กกั้นไว้แบบนี้นะครับบ่ให้รถขึ้นไปได้นะครับจะเฉพาะคนย่างครับพี่น้อง แค่คนเดินนะครับ เดินเข้าเดินออกได้นะครับ พี่น้องบ่ให้รถขึ้นนะครับ นี่ครับเพิ่นก็จะบอกว่าห้ามใส่รองเท้าแตะโอ้ยเว่าผิดครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ห้ามใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ พี่น้องเพราะอันตรายครับ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปชมกันครับพี่น้องนี่ทางขึ้นนะครับ ยาวนะครับสะพานนี่ประมาณ600ถึง700เมตรได้หรือว่าเป็นกิโลนะครับพี่น้องแค่ว่าคาดการณ์ซื้อนะครับ นี่ครับขึ้นไปก็จะเป็นเหล็กครับบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าบ่ให้ใส่รองเท้าแตะไอ้รองเท้าส้นสูงครับพี่น้องนี่จะเป็นเหล็กแบบนี้ครับ ทางขึ้นเพิ่น ครับเดี๋ยวไปชมกันครับพี่น้องงามครับตรงนี้แค่เป็นทางขึ้นครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ติดไฟหลายนะครับนะครับ ติดไฟจะอยู่บนครับพี่น้องเห็นบ่ครับไกลๆติดไฟ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวครับพี่น้องมาถึงแล้วสะพานไฟครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในครับพี่น้อง บรรยากาศสวยๆครับพี่น้องไฟหลายร้อยดวงนะครับอยู่นี่ นี่ครับ มาลุ้นวันจะบ่ได้เห็นเพิ่นเปิดนะครับ พี่น้องเพิ่นก็เปิดอยู่มื้อนี่ คิดว่าเพิ่นจะบ่เปิดนะครับนี่ครับ เพิ่นก็จะพาครอบครัวพา อันนี้ครับพี่น้องมาย่างนะครับ คนบ้านเพิ่นครับ สะพานไฟครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันครับพี่น้องเข้าไปชมในกันครับ นี่ครับพี่น้องทางเขาเพิ่น สะพานไฟสวยๆที่ประเทศไต้หวัน เขตหนานโถครับพี่น้อง เขตหนานโถ นี่ครับ ก็มานั่ง กันมาแบบว่ามาชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องนี่ครับงามๆครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนี่ก็จะเลิกงานดึกจักหน่อยนะครับ พี่น้อง เลิกงานดึกจักหน่อยแล้วก็ เข้างานแต่เช้าบ่มีเวลาบ่ได้ไปถ่ายคลิปครับพี่น้อง ตอนกลางเว็นวันหยุดลางเทื่อก็ฝนตกไปบ่ได้นะครับ พี่น้อง ก็ต้องถ่ายตอนกลางคืนจังซี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ เลิกงานมาก็2 ทุ่มนะครับ นี่เพิ่นเปิดไฟแล้วครับ เพราะว่ามื้อนั้นผมมาเพิ่นปิดนะครับ พี่น้อง บ่ได้ถ่ายครับ2 ทุ่มบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเปิดฮอดจักทุ่มนะครับ นี่ครับทางเข้า กว้างครับพี่น้องหลาย หลายสีครับไฟหลายล้านดวงนะครับพี่น้อง งามครับงามมาย่างเที่ยวน่าเที่ยวมากครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นพาครอบครัวพาลูกนะครับ มาย่าง ตรงนี้ก็จะลงไปนี่ก็จะเป็นคลองนะครับพี่น้อง บัดนี้ ข้างล่างนี่จะเป็นคลองน้ำ เพิ่นก็จะลดลงเป็นน้อยจักหน่อยครับ ตรงนี้จะแคบนะครับ สะพานจะแคบลง แต่ว่ากว้างนะครับ เว้าผิดครับพี่น้อง แต่ว่ายาวครับพี่น้อง ความยาวเพิ่นน่ะ ยาวครับ สามารถย่างข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ คลองน้ำเพิ่นนี่กว้างอยู่ประมาณ 500 600 เมตรได้คลองน้ำนะครับ รวมเบิดสะพานที่ว่าเฮ็ดอยู่นี่ ผมว่าเกือบกิโลได้ครับ สะพานมันครับพี่น้อง ไกล ยาวครับพี่น้อง สะพานยาวครับ บรรยากาศทางพุ้นทางด่วนครับพี่น้อง ทางด่วนหนานโถครับ เส้นนี้บ่ฮู้ว่าเป็นทางด่วนไปไสนะครับพี่น้อง น่าจะไปไทจงครับผมว่านี่ ไปไทจงนะครับ เป็นเส้นที่ว่าลงใต้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่เส้นนี้ ทางนี้จะลงไปใต้ครับพี่น้อง ไปใต้ไปทางไอ้ไทหนานจังซี่นะครับพี่น้อง ลงไปทางไทหนานทางนี้บ่ครับ ทางนี้น่าจะขึ้นไปทางไทจงครับพี่น้อง จะขึ้นเหนือนะครับนี่ ฝั่งนี้จะขึ้นเหนือเป็นไทจงนะครับ บ่มีหยังหลายครับ คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ การเกษตรหรือว่าการเป็นอยู่หยังก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายครับพี่น้อง เลิกงานดึกจักหน่อย พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศสะพานไฟแหละครับ งามๆ กันครับพี่น้อง คลองน้ำครับพี่น้อง อยู่ใต้นี่บ่เห็นดอกครับ มืด จะเป็นคลองน้ำจะกว้างนะครับ อยู่ข้างล่างนี่ โอ้นครับ เกือบกิโลครับ ไปพุ้นจะเป็นอีก ก็จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ บ่ฮู้ว่าเขตใด ผมก็เอิ้นบ่ถืกครับพี่น้อง ข้ามสะพานไปฝั่งพุ้นนะครับ นะครับ ไฟงามๆ ครับพี่น้อง พาชมครับพี่น้อง คิดว่าจะบ่นี่นะครับ คิดว่าจะบ่พ้อเพิ่นเปิดนะครับ ถือว่าโชคดีครับพี่น้อง ได้มาชมเพิ่นเปิด ย่างคือว่ามาทางนี้นะครับพี่น้อง บรรยากาศจะมีท่งไฮ่ท่งนาพร้อมนะครับ แถวนี้นะครับ มีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องแบบบ้านเฮาเลยครับพี่น้อง แต่พี่น้องอาจจะบ่ได้ยินครับ มันอยู่ไกลนะครับ เพิ่นฮ้องอยู่ใต้คลองน้ำข้างล่างนะครับพี่น้อง อาจจะบ่ได้ยินเสียง พาพี่พาน้องชมบรรยากาศแบบนี้ครับ ก็มีหลายสีครับพี่น้องนะครับ หลายสีสลับกัน ผมว่าไฟนี่หลายล้านดวงนะครับพี่น้อง ไฟอยู่เนี่ย นี่ครับ คลิปบ่มีครับพี่น้อง จำเป็นก็ต้องมาถ่าย พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศจักหน่อยครับพี่น้อง มันบ่มีคลิปสิถ่าย บ่ฮู้ว่าจะถ่ายอิหยังนะครับ เพราะว่าเลิกงานไปก็มืด เข้างานก็แต่เช้าครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ มาชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ นะครับพี่น้อง มื้อใดว่างๆ จะมาไลฟ์สดมาคุยกัน มานั่งคุยกันอยู่นี่ครับ บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดมานั่งคุยกันครับ มื้อใดว่างๆ นี่ ที่ว่าเพิ่นเปิดไฟนะครับ วันหยุด เพื่อได้หยุดวันอาทิตย์ เฮาก็มานั่งคุยกัน ทักทายกันตั้งแต่แบบว่าช่วงยังทันได้ค่ำนะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศดี ลมเย็นดีพร้อมครับพี่น้องอยู่นี่ ลมเย็นดีครับ ยังบ่สุดนะครับ ยังเหลืออีกไกลครับพี่น้อง สำหรับสะพานเพิ่นทางย่างไปนะครับ เหลืออีกไกลครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศสะพานไฟครับพี่น้อง สวยๆ ครับ มาชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ เวลาที่ว่าจะไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็บ่มีครับพี่น้อง เบิ่งสวนผลไม้ เบิ่งหยังเพิ่นก็บ่มีครับ บ่มีเวลา เลิกงานดึก เลิกงานดึกแล้วก็ตอนเช้าเข้างานก็ตื่นขึ้นก็ต้องไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลาที่ว่าจะไปถ่ายคลิปไส ช่วงนี้ก็ได้หยุดอยู่ครับพี่น้อง วันอาทิตย์ได้หยุดอยู่ แต่ว่าก็เฮ็ดงานเมื่อยครับพี่น้อง ตื่นสาย พอตื่นขึ้นมาก็มาซักผ้า ทำธุระส่วนตัว กินข้าวกินน้ำแล้วจั่งซี้นะครับ ฝนก็ตกครับพี่น้อง ฝนหัวแต่หยุดมื้อนี้ก็ได้ ฝนตกหัวแต่หยุด ก็พอดีผมก็เลยว่ามาลองเบิ่ง มาลองเบิ่งเพื่อที่ว่าเพิ่นเปิดนะครับพี่น้อง อยากพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศสะพานไฟครับพี่น้อง เพื่อเพิ่นเปิด ก็เลยลองขี่รถเสี่ยงมาเบิ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่นาข้าวเพิ่นก็บ่เห็นหยังนะครับ แต่ว่าข้าวเพิ่นแตกกองามแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่ามันมืดครับพี่น้อง ยามคืนบ่เห็นอิหยังดอก ก็น่าจะสะพานไฟแหละครับพี่น้อง เหมาะที่สุดแล้ว เพราะว่าเพิ่นมีแสงสว่าง มีไฟให้ครับพี่น้อง พอได้คุยกันครับนี่ ทักทายพี่ๆ น้องๆ ครับ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาไลฟ์สดคุยกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่พาน้องมาชมสะพานไฟครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆ ครับพี่น้อง สามารถย่างข้ามไปฝั่งพุ้นก็ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ นี่ครับ อาจจะไปขอถ่ายนำร้านขายของขายอิหยังเพิ่นนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเลิกงานดึก บ่มีเวลานะครับ บ่มีเวลาไปถ่าย ถ้าบ่ถ่ายคลิปลงหลายก็ย้านพี่ย้านน้องลืมครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องครับ